ตราบใดโลกไม่ยอม
คุณอิน
ไปเถอะ ฉันไม่อยากให้เรื่องมันอื้อฉาว และมีเวรกรรมต่อกัน
โธ่คุณอินคะ ป้าอยู่ที่นี่ป้าไม่เคยกอบโกยเลยนะคะ ถ้าป้าไปตอนนี้ป้าต้องลำบาก
คุณโกยมามากแล้วคุณสจี โดยเฉพาะเรื่องการพนันน่ะคุณเสียไปตั้งเท่าไหร่อะ
ป้าใช้เงินเดือนจากบริษัทนะคะ
ยังไงฉันก็ไม่ฟัง คุณต้องย้ายออกไป ไม่อย่างนั้นฉันจะจัดการตามกฎหมาย
จะขออาศัยอยู่ คุณอินก็คงไม่ยอม เอาเถอะค่ะ ยังไงป้าก็ต้องไปอยู่แล้ว แต่ป้าขอความกรุณาจากคุณอิน ให้ป้าอยู่ชั่วคราวก่อนนะคะ ถ้าป้าหาบ้านได้เมื่อไหร่ ป้าจะรีบย้ายออกทันที
ก็ได้
ค่ะ ป้าขอเท่านี้นะคะ ขอเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าไม่เลือกมากก็คงหาไม่ยากมั้ง
ค่ะ เดือนหรือสองเดือน ป้าพยายามรบกวนคุณอินให้น้อยที่สุดค่ะ
ต้องการอะไรคะ
เออโจ๊กเนี่ยหอมดีนะจ๊ะ
ของคุณอินค่ะ
เออพอจะมีเหลืออีกไหมฉันอยากกินสักถ้วยหนึ่ง
อ๋อไม่มีแล้วค่ะของเนี่ยทำสำหรับชามเดียวขอโทษนะคะ
เองก็กิ่งแก้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ เดี๋ยวฉันจะทำให้นะคะ งั้นเดี๋ยวคุณรอเดี๋ยวนะคะ
ขอบใจจ้ะ
อันนี้
ค่ะ
คือ คือน้าอยากจะ
ถ้าน้าจะขอร้องแทนคุณสจีแล้วก็ อินตกลงกับเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลานใจเขาอยู่ต่อเหรอ
เปล่า ให้เขาอยู่เพียงชั่วคราว จนกว่าจะหาบ้านได้
คือหลาน
น้าไม่ต้องพูดให้เสียเวลาหรอก เรื่องอื่นๆเนี่ยอินลืมได้ แต่เรื่องของคนที่ทำร้ายคุณพ่อคุณแม่ของอิน ชั่วชีวิตนี้อินก็ไม่มีวันลืม น้าสมบูรณ์หัดเข้มแข็งซะบ้างสิคะ
น้า
น้าอย่าลืมสิว่าน้าเป็นน้องของคุณแม่ แต่กลับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนที่ทำร้ายพี่สาวของตัวเอง มันสมควรแล้วเหรอคะ
น้า
เขาสกปรก น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง น้าทำอย่างนั้นได้ยังไง เอาละค่ะ อินจะไม่คิด จะไม่พูดเรื่องนี้อีก แต่อินขอบอกน้าเป็นครั้งสุดท้าย ว่าน้าสมบูรณ์มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ เพียงคนเดียว ไม่รวมถึงคุณสจีและลูกสาว
ความจริงคุณทยาไม่น่าลำบากเลย เดี๋ยววันชงเองก็ได้ค่ะ วันไม่ใช่แขกที่ไหนสักหน่อย
ยังไงคุณก็เป็นแขกอยู่ดีอะดื่มๆเข้าไปเถอะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เมื่อคืนน่ะคุณเมามากนะ กาแฟแก่ๆเนี่ยจะทำให้คุณดีขึ้น แล้วเดี๋ยวผมจะไปส่งด้วย
ไม่ค่ะ วันไม่กลับไปอีกแล้วนะคะ
คุณควรจะไปอยู่เคียงข้างคุณแม่คุณนะ
ไม่ค่ะ
บ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้ก็หาไม่ยากหรอก ราคาก็ไม่แพงด้วย หรือถ้าเกิดอยากอยู่แบบเล็กๆหน่อยก็ทาวน์เฮาส์ก็ได้ แต่งให้มันดีๆมันก็เก๋ก็เหมือนกันน่ะ
นี่คุณเสือกสายไล่ส่งวันอีกคนหรือไงคะ
คุณวันมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณน่ะจะต้องยอมรับความจริงอ่ะ
แต่ว่าวันก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนี่คะ วันไม่ได้การที่จะเอาบ้านอนันตพิสารคืน ในเมื่อดวงเข้าข้างอินทุออนก็ให้เขาไป แต่ แต่วันต้องการแต่งงานกับคุณนะคะ
คุณวัน
คุณพูดเองนะคะ ว่าเราจะแต่งงานกัน
เราไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลังดีกว่านะ
ไม่ค่ะ วันต้องการรู้เดี๋ยวนี้ว่าคุณจะแต่งงานกับวันหรือเปล่า
ก็ถ้าคุณอยากจะรู้เดี๋ยวนี้นะคำตอบก็คือไม่
คุณทยา
คุณจะให้ผมแต่งกับคุณได้ยังไงอ่ะในเมื่อคุณอินเขาเป็นภรรยาผมอยู่อ่ะ
คุณก็หย่ากับเขาสิคะ
โอ้ย ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
เพราะมันรวยแล้วใช่ไหมคะ เพราะมันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่ มันเป็นเศรษฐีแล้วนี่
นี่คุณวันคุณ
ไม่ค่ะ วันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น คุณ คุณโกหก คุณหลอกลวงวัน คุณหลอกลวงวัน คุณโกหก คุณหลอกวันทำไม
อุ้ยคุณอินเป็นอะไรหรือเปล่าคะหน้ามืดเหรอคะ
มันเวียนหัว แต่ไม่เป็นอะไร
ค่ะ เลย อ๋อ คุณอินไปแล้ว โอ๊ย ป้าใครใครอยู่กันบ้างอะช่วยด้วย
อะไร
ป้าแก้ว
ว้าย
คุณอินตกบันได
แล้ว คุณอินคุณอินโธ่ทำไงดี
แล้วทำไงอะ ทำไงดีอะ ป้าไปไปโทรตามหมอเรียกรถอะไรก็ได้เร็วๆเข้า
คุณอินเป็นอะไร
ไม่ยิงตกบันไดลงมา
แก้ว
หลานอิน